ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube นายเท่ DIY ครับ บ่แม่นงาน DIY ครับมื้อนี้ กรีดยางพี่น้อง ครับบรรยากาศ ตอนใกล้จะเกือบเที่ยงแล้วครับ พายุเข้าหนักครับช่วงนี้ พายุพี่น้องเอ้ย จังหวัดอุบลราชธานีครับ เขตอำเภอนาจะหลวย นี่กรีดมือเดียวครับ กรีดมือเดียว บ่ค่อยถนัดพี่น้อง กะมาฉวยโอกาสเอาครับ ฝนกะเพิ่งหยุดตกไปประมาณ 1 ชั่วโมง ฉวยโอกาสครับผม สองหน้าครับพี่น้อง <laughs> สองหน้าให้ต้นเดียว นี่ก็ต้นใหญ่พอสมควรอยู่ครับ กับยางอายุประมาณ 14 ปี ประมาณ 14-15 ปีครับยาง วันนี้ก็ต้นเล็กบ่สมบูรณ์ กรีดไปทั่วครับ <laughs> ไล่ได้ออกก็กรีดไล่นั่นพี่น้อง กรีดตามมันออก ต้นนี้บ่ออกครับ หนามันไปเลย กะมากรีดไว้ครับ ย่านมันบ่ออกนะ คันเฮาหยุดดูมันกะสิกั้นครับผม ยางกะสิกั้น มันกะสิเฮ็ดให้ยางออกบ่ต่อเนื่องครับ ต้นออกก็ออกครับผม นี่หน้าสอง อันนี้ก็คือเตรียมไว้สิสลับหน้าใหม่ครับ เพราะว่าหน้านั้นบ่ค่อยออก เราก็มาเปิดหน้านี้ไปก่อน มีหน้าเราก็มากรีดหน้าเดียวครับ ที่แรกก็ว่าสิตัดถิ่มเลยพี่น้อง ก็มากรีดเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือจังมันออกอยู่ มีน้ำยางอยู่นะ ก็ได้ว่าบ่ทันโละดอก ก็พอได้ใส่ครับผม เนื้อที่ก็ ประมาณ 5-6 ไร่ครับ ยางก็อยู่ที่ 500 ต้นครับผม กรีดเสถียรก็400 กว่าครับ บางต้นก็บ่ได้กรีดครับ คือพวกมันบ่ออก ซุ่มนี่ก็ บางเทื่อก็บ่กรีดครับผม กรีดพวก มันออกดีๆครับผม ออกหลายๆ มันบ่ออกต้นบ่ค่อยออกเขาก็ปาไปครับ ยาง500ก็สิถิ่ม บ่ได้ถิ่มหรอกครับก็สิบ่ได้กรีดประมาณ มีอยู่ดอกประมาณ60ต้น คือพวกมันหนาตายครับ พวกหนาตายเขาก็บ่กรีด พักไว้ครับ ลางเทื่อก็พักไว้โดนเติบเนาะ กลับมากรีดใหม่ก็คือจังออกเลยพี่น้อง นี่ก็พ่นปุ๋ยไปครับ ผู้ที่ผสมนาโนครับเอามาพ่นน้ำหนายาง ก็พ่นเบิดต้นนี่แหละครับ ครับต้นหนาสมบูรณ์มันก็ไหลเสมอครับผม ต้นใดมันสมบูรณ์ ว่านาบ่ตายเนาะ บ่ถนัดครับผมกรีดมือเดียว นี่ครับยางหลอก แถวบ้านนี่คือติครับผม ติ อันนี้คือเม็ด ไม่จำเป็นต้องไม่มีนะครับ ไม่ต้องเอาใส่ ถ้าไม่เอาใส่ก็ต้อง ถมให้ดีครับผมเอาน้ำยางปกให้ดีครับ อันเขาเห็นเขากะบ่เอาครับผม ผมก็บ่เข้าใจกัน มันเกี่ยวกันหยังกับบ่ฮู้ครับ ครับ เอาแกนซาใส่ก็มีครับผม ฤดูกาลน้ำหลากครับช่วงนี้ หน้าฝนเต็มๆเลยครับ พายุก็แฮง ติดต่อกันสองสามมื้อแล้วครับช่วง เอาบ่กรีดแนวนี้มันก็บ่ได้ครับผม ว่ายางเฮามันก็สิหยุดออกครับ จากยางเคยออกดีๆเนาะ มันก็สิกลายเป็นยางกั้นครับ กั้นคือหยังก็คือมันเหนียวครับ มันเหนียวมันบ่ไหลดี ไหลก็ไหลหน่อยๆครับผม บ่ออกดีคือเก่า ความหมายมัน แต่เฮากรีดตลอดหรือว่ายางกรีดตลอดมันก็สิ ออกเสมอครับ ตัวนี้คือหยุดไปสองสามมื้อแล้วครับ จากยางที่กรีดขายตลอดเนาะ มันก็สิกลายเป็นยางบ่ออกครับ ถ้าเฮากรีดบ่ต่อเนื่อง ความหมายมัน อันนี้คือต้นมันเริ่มแห้งครับ แล้วก็มีแดดออกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมีแสงแดดหน่อยหนึ่งครับ หน้ามันก็เริ่มแห้งจักหน่อย คันเปียกกว่านี้ก็กรีดยากครับผม เพราะว่าสิเฮ็ดให้ยางมันบ่ไหลไปนำแนวมันครับ มันสิบ่ไหลลงปูยางครับ มันกรีดก็สิไหลถิ่มครับ กรีดยากเนาะ กรีดได้ช้า ตัวนี้ก็หนาเริ่มตาย ก็ได้แค่ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ลงมาเนี่ย ข้างล่างก็บ่ออกแล้วครับ นิ่งแล้ว <coughs> ครับ ยางก็บ่ไปนำแนวมัน น้ำฝนเปียก มีความชื้น ก็ต้องค่อยยืนรีดให้มันไหลไปนำคลองมันครับ นี่ที่เฮ็ดยากนะครับ กรีดได้ช้า บ่แล้วง่าย ค่อยรีดให้มันลงลิ่มมันครับ ในที่ 5-6 ไร่นี่ก็ขายได้อยู่ครับ วีคละประมาณ 3-4 พันครับผม ประมาณ 4,000 กว่า เดือนหนึ่งก็ตก 8-9 พันก็ได้อยู่ครับ พอได้ใช้พี่น้อง คันกรีดต่อเนื่อง คันถ้าหยุดมันก็บ่ได้ครับ น้ำยางบ่ไหล ครับ ไหลออกข้าง ตัวนี้มันเปิดหน้าใหม่ หน้ายางมันกะโตสั้นโตบ่สั้นครับ เพราะว่ามันบ่ได้กรีดผู้เดียวพี่น้อง หลายคนกรีด กรีดฮอดเด็กน้อยฮอดผู้ใหญ่ครับตัวนี้ ป่ายางแบบทดลอง หรือว่าป่ายางฝึกหัดกรีดครับ หม่องหัดกรีดแต่ละคนก็มาอยู่หม่องป่านี่แหละครับ ป่าเดียว <laughs> ไผอยากหัดกรีดก็มาหัดกรีดครับ หน้ายางก็บ่งามแนวละ งามเป็นต้นเนาะ ต้นใดหน้ามันตื้นหลายก็เข้าแกนครับ เข้าแกนเร็ว มันมือใหม่มากรีด ส่วนมากก็มีแต่มือใหม่แหละครับ เป็นป่าทดลองครับตัวนี้ <laughs> เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสามแถว โอเคครับ ฝากกดติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผม เดี๋ยวพาไปสับปาล์มพี่น้อง